สวัสดีทักทายพี่น้องคือเก่านะครับ ในช่วงยามแลงครับ มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งข้าว ข้าวมื้อนี้จะดำก่อนหมู่ครับ ดำก่อนเพื่อนครับ ครับ เบิ่งข้าวครับ มานแล้วครับ กำลังตั้งท้องนี่ครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งครับ เพิ่งจะถางหญ้าครับ ถางหญ้าไปนำครับ นี่ครับ ครับ ลำต้นของข้าวครับ เป็นข้าวแบบปลอดสารพิษครับ ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยจากภูมิปัญญาของเกษตรครับ ของเกษตรพอเพียงหรือว่าเกษตรบ้านนา เกษตรอีสานเฮานี่แหละครับ พื้นบ้านครับ นี่ครับ กองเพิ่นครับ กับพื้นที่ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวดอครับ เป็นข้าวดอขาวครับ หรือว่าเป็นข้าว 2 เดือน อีกจักหน่อยก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้องครับ อีกประมาณ บ่น่าจะเกิน อยู่ในช่วงประมาณสิ้นเดือนนี่แหละครับ เดือนหน้านี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นข้าวของเกษตรครับ ของเกษตร เกษตรทดสอบ <laughs> ครับ ลองวิจัยเบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับ ข้าวครับ ก็สิบ่คือหมู่เลยครับ ได้ผลครับพี่น้องครับ กับปุ๋ยจากธรรมชาติของเกษตรครับ ทักทายพี่น้องคือเก่าครับ ในการเลาะเบิ่งข้าวอีกชั้นหนึ่ง <laughs> ข้าวอีกรอบหนึ่งครับ เอาซ้อนแล้วก็มีครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ ขอโทษขอหลายๆครับ มือบังกล้อง <laughs> นี่ครับ ซ้อนแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง มาลุย ครับ นั่นครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงครับ ออกรวงแล้วครับ ครับ เป็นข้าว 2 เดือนครับ อายุประมาณนี้ครับ บรรยากาศตอนแลงครับ พอดีกะมาถางหญ้าออกเนาะครับ นี่ครับ กะถางหญ้าออกกะเลยเลาะเบิ่งครับ ส่วนเพิ่นก็จะเป็นข้าวพันธุ์เดียวกันครับ พู้นครับ เดี๋ยวครับ ขยายนิดนึง พู้นครับ อยู่หน้าสวนครับ ครับ ตัวนั้นก็เป็นข้าวพันธุ์เดียวกันครับ กับพันธุ์นี่แหละครับ นี่ เป็นข้าวปักดำพร้อมกัน ทักทายพี่น้องยามแลงคือเก่านะครับ ในป่าข้าวครับ กำลังอุ้มท้องครับ นี่ครับ ก็บรรยากาศตอนแลงก็จั่งซี้แหละครับ แบบเกษตรเกษตร แบบสบายๆครับ ในเวลา สอดส่องเบิ่งเกษตรตอนแลงนะครับ ครับ ทักทายพี่น้องคือเก่าครับ โอ้ย สิตกกระแทกครับพี่น้อง <laughs> สิตกกันแท้ ทักทายพี่น้องครับ ตอนแลงคือเก่าครับ ในสวน หรือว่าในป่าข้าวครับ ของเกษตร <laughs> บ้านๆ ทักทายครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม